เอาละครับ สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม nikke นะฮะวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดตู้กาชานะครับ หรือเขาเรียกว่าการรับสมัครนะครับ ตัวละครใหม่นะครับที่จะเข้ามานะฮะในทีมของเรานะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 51 ใบนะครับ เราก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด 6,356 เพชรนะครับแล้วก็มีในส่วนของหัวใจอีก 10 อันนะฮะก็น่าจะได้หลายตัวอยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมได้ทำการเติมร้านเติมเกมนะครับ Stella Gold Plus นะครับใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ก็ Stella Gold Plus เลยนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม nikke นะครับ ก็สามารถใช้บริการ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ โปรโมชั่นก็จะประมาณนี้นะครับ ลดเยอะมากเลยนะครับ ใครที่อยากเติมก็อย่าลืมนะครับ สแกน QR Code ด้านล่างเลยนะครับ ก็เราสามารถเติมให้เพื่อนๆได้ทุกคนเลยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของ ID ใหม่ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นะ ก็ ID นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีในส่วนของสกาเรตนะครับลิเตอร์นะครับเฮมแล้วก็ดอลลาร์แล้วก็ มิเลนด้านะครับแล้วก็มีในส่วนของ SSR ตัวอื่นๆมากมายนะครับ มีซูก้ามีอริสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดตู้กาชานะครับ เพราะว่าเราอยากได้ตัวละครเพิ่มนั่นเองนะ ตัวละครที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ยังไม่พอใจอ่ะยังไม่พอใจนะครับ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตู้อันนี้นะครับที่ใช้ใบเปิดนะครับ ใบเปิดตรงนี้ก็ใช้ได้10อันนะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับ เรามี 50 อัน เราก็ได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับเพชรเติมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีอยู่นิดนึง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เฮมนั่นเองนะครับ ตู้เฮมนั่นเองก็ใครที่มีเพชรเยอะๆก็สามารถสุ่มได้นะครับ ตู้นี้หรือว่าใครจะดองไว้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมว่าจะเปิดนะครับตู้นี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้แรกกันเลยนะครับ กดไปเลยแล้วกัน10 บัตรนะครับ ลุย ขอให้ได้ SSR สัก 2 ตัวแล้วกัน 10 ละ 2 ตัว ชุดละ 2 ตัว นะครับอ่ะเราไปเปิดดูแล้วกัน เฮ้ยจึ๊บโอ้โหฟ้าหมดเลยเวละ โอ้ my god เผลอๆอาจจะมีฟ้าหรือเปล่า โอ้โหโคตรเกลือกดอีกรอบนึง จริงปะเนี่ย โหอะไรวะ อีกรอบนึงอุ้ยทองมาแล้วเพื่อนๆ เอาละ SSR 2 ตัวไปเลยโชว์ไปเลย โชว์ไปเลยโอ้โห1ตัวฮะ โอเค สีฟ้ามาแล้ว1โอเคระดับ R มาแล้วหุ้ย SR SSR ว่ะ เอาละตัวอะไรวะ เอ้ยโอ้โห ยูฮานั่นเองนะครับก็อยู่ใน tier ที่ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคอยู่ต้องการเธอ โอเคครับก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องอ่ะไม่ต้องมานะฮะอ่ะเราเปิดไปแล้ว20นะครับได้ SR มา1นะเดี๋ยวเราเปิดเล่นก่อน1อันนะครับเรามีอยู่อันหนึ่งนะฮะไปลุย ขอให้ได้ SSR ออกแล้วกันนะจังหวะนี้ต้องมาแล้ววะสีทองดิ สีม่วงว่ะทุกคน โอเคเรามีทั้งหมด30นะ30ใบนี้กดไปก่อนเปิดหัวไปก่อนเลยฮะอย่างละใบนะครับ เปิดหัวไปก่อนละกันจังหวะนี้ ต้องมาแล้ว1 2ทองโอ้โหฟ้ามาเลยฮะ หมดสิทธิ์ โอเค เราเหลืออีก30ครั้งนะครับโอ้โหแม่งใจหายแล้วเนี่ยไป รอบที่3มาแล้วทุกคนต้องสีทองเท่านั้นต้องสีโอ้โหอุ้ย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  มาไหมโอ้โหไม่มาวะ กดอีกรอบหนึ่งแล้วกันโชว์ไปเลย เอาให้เขารู้ว่า50รอบได้เท่าไหร่ SSR ไปเฮ้ยชั่วสีม่วงอีกแล้ววะ โอ้โหเกลือว่ะทุกคนรอบสุดท้ายแล้ว จัดไปครับ จัดไปครับ50ใบ50ใบ50ใบม่วงออกว่ะอุ้ยโอ้โหทองไม่ออกเลยว่ะทุกคน หมดแล้วไปไวมาก อ่ะตู้เฮมนะครับอีก2ครั้ง 6,000 เพชรลุย ต้องมาแล้วนะเฮมต้องมาแล้วนะฉัน50อันฉันไม่ได้ SSR เลยนะโอ้โหแม่งเกลือปะเนี่ย โอ้โหเกลือว่ะทุกคนอีกรอบนึง รอบสุดท้าย โชคชะตาฟ้าลิขิต limit เฮมต้องมาแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกูเกลือแน่เลยว่ะ โอ้โหเฮมมา1ตัวโอเค เฮมมาโอ้ ใจหายใจคว่ำ หมดตัวแล้วทุกคน หมดตัวแล้วได้ SR 2ตัวโอเค อย่างน้อยก็ได้เฮมวะ1ดาวแล้วอะเดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดอีกรอบหนึ่งให้เฮมสัก2ดาวนะครับ โอ้ใจหายใจคว่ำไม่ได้อะไรเลยนะจังหวะนี้แต่ไม่เป็นไรครับเราได้ในส่วนของบัตรคูปองค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เราได้เยอะอยู่ปลอบใจไปก่อนนะปลอบใจไปก่อน <laughs> ปลอบใจไปก่อนนะจุดนี้โอ้โหแบบแม่งเกลือจริงว่ะ ตื่นเต้นเลยอะ ตื่นเต้นเลย โอเคได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ที่เปิดไปทั้งหมด5อัน50 ครั้งได้ SSR 2 ใบโอ้ my god นะครับก็ได้เพิ่มมาในส่วนของ ยูฮานะครับ <laughs> ที่ได้เพิ่มมาก็ดู skill เขาหน่อยแล้วกันนะครับ skill แรกนะครับเมื่อเปิดใช้งานนะครับถูกโจมตี30 ครั้ง นะครับถูกโจมตีเหรอ จะส่งผลให้กับตนเองนะครับเพิ่มอัตราคีอ๋ออันนี้คือ skill ที่2นะครับจะส่งผลให้พันธมิตรนะครับที่มี HP ต่ำที่สุด5 unit นะครับ ATK เพิ่ม 53% นะครับ skill สุดท้ายนะครับ ส่งผลกับศัตรูทั้งหมดนะครับสร้าง damage 200อ๋ออันนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าอันนี้จะอยู่ในส่วนของ ปืน missile นะครับหรือว่า sni เอ้ยอันนี้ไม่ใช่สิอันนี้จะอยู่ในส่วนของไรเฟิลซุ่มยิงนะครับก็เป็นสาย sniper อีกแล้วนะครับก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับเราก็ได้ประมาณนี้คือไม่ได้ตัวเพิ่มเลยนะ ได้ตัวเพิ่มมา1ตัวเองโอ้โห my god โอเคนะครับก็มารีวิวให้เพื่อนดูประมาณนี้นะครับสำหรับตู้กาชานะครับใครที่จะเปิดก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะฮะนอกจากความเค็มปีที่เราได้แล้วนะครับแล้วก็ยังได้ความเสียใจนิดๆหน่อยๆนะครับมารีวิวให้ดูกัน เพราะว่าเราสัญญาไปแล้วนะครับว่าเราจะเปิดนะฮะก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ตัวละครก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละพลังประมาณนี้นะครับ14,190นะครับก็ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทำการอัปเกรดของนิดหน่อยก็น่าจะขึ้นเป็น 15,000 ได้แล้วนะครับแล้วก็จะพยายามดันให้ถึง 20,000 นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสั้นๆแล้วก็เอาไปพิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมกาชานะครับแล้วก็ใครอยากเติมเกมนิเกะนะครับก็อย่าลืมนะครับ ใช้บริการได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอให้เปิดกาชากันแบบไม่เกลือแบบผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ